สวัสดีค่ะ เรียนท่านดุสิตคงคาหลวง ศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดี ฝ่ายวิชาการ ท่านผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ดรจิตตาแสงวัฒนาเลิก ประธานบริหารโรงเรียนสามารถคิด ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาชื่นชมและแสดงความยินดีกับความสำเร็จของบุตรหลานของเรา ครอบครัวสามารถคิดทุกท่านคะ ในช่วงเวลาอันแสนวิเศษแบบนี้ วันนี้ถือเป็นวันสำคัญของครอบครัวสามารถคิด เป็นวันแห่งความสุขของน้องๆ เค สาม ที่ได้จบการ ศึกษาและได้เลื่อนชั้นขึ้นไป เก่งขึ้น เติบโตและมีศักยภาพมากขึ้น ดิฉัน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสให้ดูแลบุตรหลานของท่าน และท่านให้การสนับสนุนอย่างมั่นคงด้วยดีและอบอุ่นตลอดมา ก่อนอื่น ครอบครัวสามารถคิดต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้อุปการะคุณในหลายๆอย่าง ไม่ว่าโรงเรียนจะ ต้องการความช่วยเหลือในด้านใด ท่านก็ให้ความช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้ พวกเราทุกคนก็ขอ พวกเราทุกคนได้มีโอกาสมีกิจกรรมดีๆ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกัน มีประสบการณ์พิเศษร่วมกันอย่างมากมาย และเราได้มีพื้นที่สร้างที่สนุกสนานร่วมกัน ได้มีพื้นที่ ทดสอบตัวเองด้วยกัน ได้มีพื้นที่แห่ง การมีมิตรภาพที่ดีด้วยกัน ได้มีพื้นที่แห่งความสุข ได้มีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และมีพื้นที่ใหม่ๆอีกมากมาย ในวันนี้น้องๆจะได้แสดงความสามารถให้พวกท่านได้ชม ในความมหัศจรรย์เจ็ดรูปแบบหรือที่เรียกว่า Seven Wonder นะคะ โรงเรียนสามารถคิดของเรา ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคน และขออวยพรให้ ทุกคนประสบความสำเร็จในด้านการศึกษา และมี ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควร ขอเปิดงานและขอแสดงความยินดีกับน้องๆ และร่วมชมความสามารถกับน้องๆร่วมกันนะคะ ค่ะ ขอเปิดงานณบัดนี้ค่ะ